นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ เอฟ ซี ย่านกทุกท่านเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ ได้เข้ามาชมช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง แล้วก็ ร่วมสร้างกิจกรรมดีๆนะคะ ร่วมกิจกรรมถวายพระพร แล้วก็ส่งคำอวยพร มาให้กับย่านกกับหลานๆ แล้วก็ กลุ่มเพื่อนร่วมงานของย่านกด้วยนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้เราทุกคนเลยนะคะ ให้กำลังใจน้องริมา น้องมังกร น้องมิเกลนะคะ แล้วก็รวมทั้งหนึ่งเมเดสตอรี่ด้วย ปู่พรมย่านกนะคะ เราก็ได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอไปนะคะ ก็สิ่งใดที่อาจจะไม่ถูกใจก็แนะนำปู่กับย่ามาด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆนะคะ ในการทำงานก็ฝึกเรียนรู้ไปนะคะ แต่ว่าเป็นการส่งงานให้กับ เอ่อลูกค้าของย่านกด้วยนะคะ ว่าเราทำงานกันไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วศึกษางานด้วยกันค่ะ เอฟ ซี นะคะ เราก็มา ชื่นชมหลานๆนะคะ ซึ่งสวนะคะ อย่างย่านกเนี่ย ก็กำลังใจก็คือลูกหลานนะคะ ลูกหลานเหลน บางท่านบอกว่าย่านกไม่มีหลานของตัวเองเหรอคะ มีนะคะ แต่ว่าหลานจริงๆเลยเขาก็อายุ จะสามสิบสี่สิบกันไปหมดแล้วนะคะ ก็มีแต่เหลนๆนะคะ เหลนก็น้องลิมาอยู่ใกล้ชิดที่สุดนะคะ แล้วก็น้องปีใหม่นะคะ ก็มาบ้างนะคะ เพราะว่าเขาอยู่อีกตำบลหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีแค่สามคนนะคะ ที่อยู่ไกลยานกก็คือลิมามังกรมิเกลนะคะ ก็ให้เราได้ชื่นชม ให้สวได้พอมีพลังนะคะ ได้ชื่นใจบ้างค่ะ เอฟซี
ดูดูมิเกลดูมิเกล อะตะติ้งตะติ้งตะติ้งตะอะตะติ้งตะติ้งตะ ทำไมอ่ะมิเกลอะตะติ้งตะติ้งตะติ้งตะอะตะติ้งตะติ้งตะติ้งตะอะตะติ้งตะติ้งตะติ้งตะ การ
ค่ะในวันนี้เราก็มีภารกิจกันที่สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เพราะว่าเราก็ได้รับความไว้วางใจนะคะ จากคุณติ๊กนะคะ จาก ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งได้ซื้อที่ดินของย่านกนะคะ ก็ได้ซื้อที่ดินแล้วก็มอบหมายให้น้องพานุพงศ์นะคะ แล้วก็น้องสาวนะคะของท่านอีกท่านหนึ่งมาดำเนินการโอนที่ดินในวันนี้นะคะ เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณน้องๆด้วยนะคะ ได้นำขนมจีนน้ำเงี้ยวมาให้เราเป็น ยี่สิบ ชุดเลยนะคะ เอามาให้ย่านกให้เมเดย์แล้วก็ให้ เพื่อนร่วมงานของย่านกที่ไปปลูกต้นไม้ให้กับคุณติ๊กนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องพานุพงศ์แล้วก็น้องน้องสาวด้วยนะคะ ที่เมตตาทีมงานของย่านก แล้วก็ให้ความไว้วางใจนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีคุณย่าทิพย์ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มาดำเนินการนะคะ โอนที่ดิน จำนวนทั้งหมด สี่ แปลงนะคะด้วยกันนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้มีอุปการะคุณแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็
ยิ้มด้วยโทรศัพท์
น้องหนึ่งนะคะ ก็มาได้มารับนะคะ
ยิ้มด้วยโทรศัพท์เหรอลูก
ที่ดินด้วยนะคะ ก็คือเป็นการขายที่ดินนะคะ
ง่วงนอน
ที่ลุล่วงไปด้วยดี เพราะว่าหมายเลข หนึ่งถึงเลขเก้าเนี่ยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไปแล้วนะคะ เหลือแปลงที่สี่แปลงเดียวนะคะ ก็ เอฟ ซี ก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ครอบครัวคุณบรนันท์นะคะ ก็มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็น้องโชติรส น้องเปรมยุดานะคะ ซึ่งให้ความไว้วางใจนะคะ มาจองที่ดินแปลงที่สามกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาทำการโอนกันในปลายเดือนนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ครอบครัวคุณวรนันท์นะคะ ซึ่งมาทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมาหมดเลยนะคะ น้องโชติรส น้องเปรมยุดานะคะ ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจ แล้วก็ชอบเมืองพิษณุโลกนะคะ พอมาแล้วก็เห็นความอบอุ่นความอุดมสมบูรณ์ของเมืองพิษณุโลกนะคะ
มิเกลมาอะไรเอ
น้องเมย์น้องเหน่งก็พาย่านก่มาที่
ย
มิเกลมาไหว
ศาลหลักเมือง้นะคะ ที่พ่อหลักเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ท่านพ่อหลักเมืองค่ะนี่ นี่
อืมเพื่อนมิเกล
มิเกลก็เห็น
<laughs>
เกลก็เห็นบอก มิเกลเห็นนกเขาไหมลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาศาลหลักเมือง เพราะว่าอะไรพี่เหน่งเราให้พี่เหน่งเล่าเพราะว่าถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเหน่งกับพี่เหน่งอะมาศาลหลักเมืองแล้วก็มาขอท่านไว้เกี่ยวกับเรื่องขายที่ดินวันนี้ก็เลยจะมาขอบคุณท่านแล้วก็ขอต่อ <laughs> ขอพรต่อ
ขอพรต่อ
วันนี้ก็เลยชวนย่านกมาด้วยนะ เพราะว่าบอกท่านไว้ว่าอ๋อที่ดินจะขายก็คือที่ดินของย่านกมีชัยโยค่ะ
สี่คะทุกจังหวัดนะคะในประเทศไทยก็จะต้องมี
อ่ะพี่เกลขึ้นได้แล้วค่ะ เกลนั่งได้แล้วเพื่อนไปไหนแล้ว
ศาลหลักเมืองนะคะศาลพ่อหลักเมืองนะคะอยู่บริเวณ ศาลากลางนะคะจังหวัดของทุกจังหวัดเลยนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะที่เราเคารพศรัทธา
ได้ไหม
มากๆเลยก็คือองค์หลวงพ่อพุทธชินราชนะคะซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองฝั่งแม่น้ำนะคะศาลหลักเมืองก็อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอ อำเภอเมืองพิษณุโลกก็ติดอยู่กับศาลากลางจังหวัดนะคะเพราะว่า ข้าราชการหรือว่าพ่อค้าประชาชนทุกท่านเลยที่ย้ายเข้ามาอยู่เมืองพิษณุโลกเนี่ย นะคะสิ่งแรกเลยที่ทำก็คือต้องไปกราบนมัสการ องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองสองแควของเมืองพิษณุโลกนะคะต่อจากนั้นนะคะก็มาไหว้พ่อหลักเมืองนะคะแต่ศาลหลักเมืองซึ่งตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกอยู่ติดกับศาลากลางจังหวัดและ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งอยู่ที่พระราชวังจันทร์ก็อยู่ติดกับ ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเพราะฉะนั้นเรานะคะลูกหลานอย่างเมเดหนิงนี่ก็มาอาศัยพึ่งใบบุญของเมืองพิษณุโลกเมืองสองแควนะคะเขาก็มากราบนมัสการองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะหลวงพ่อ พระพุทธชินราชนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็น พระประติมากรที่มีพุทธลักษณะที่งามที่สุดระดับโลกเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มาขอพรท่านนะคะตอนที่เข้ามาเมเดก็มากราบขอพรว่าขอมีบุตรแล้วก็ให้บุตรออกมาได้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะซึ่งก็มาถวาย ลำมังคละนะคะแล้วก็ น้องเมย์ก็มาขอพรกับพ่อหลักเมืองนะคะว่ามาอยู่แล้วก็ให้อุดมสมบูรณ์ให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะน้องเมย์ก็เลยเอ่อประกอบอาชีพใหม่นะคะก็คือ เป็นนักธุรกิจที่ดินจัดสรรนะคะมาเชื่อมต่อกับโครงการของยะนก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะเพราะเข้ามาอยู่ได้เดือนเดียวน้องเมย์ก็ทำหน้าที่นะคะเป็นนักธุรกิจใหม่ของเมืองพิษณุโลกที่ที่ดีนะคะแล้วก็เป็นการตอบรับนะคะการทำงานที่ดีมากๆเลยนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นตอนหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้มีอุปการะคุณนะคะผู้ที่ให้การสนับสนุนให้ความไว้วางใจ นะคะ ให้ความเมตตาน้องเมย์น้องเหน่งนะคะ มาจองที่ดินมาซื้อที่ดินกันนะคะ ก็เกี่ยวเนื่องกับย่านกด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจร่วมนะคะ ก็เลยมากราบนะคะ ขอพร แล้วก็มากราบ ถือว่ามากราบขอบพระคุณนะคะ ท่านพ่อหลักเมืองด้วยนะคะ ที่ อย่างน้อยพวกเราทุกคนก็เป็น เป็นประชาชนตัวเล็กๆนะคะ ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา เลื่อมใสศรัทธาของหลักเมืองนะคะ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเนี่ย สิ่งที่เราต้องมีความกตัญญูกตเวทิตาก็คือแผ่นดินที่เราเหยียบย่ำเข้ามาอยู่ เราก็ต้องให้ความเคารพนะคะ ต่อสถานที่ ซึ่งน้องเมย์น้องเหน่งก็ทำถูกต้อง วันที่เขามากราบ นะคะ มากราบพ่อหลักเมืองเขาก็มากันเองนะคะ โดยที่ย่านกไม่ได้บอกเล่าอะไร แต่ว่าน้องก็มา แล้วก็พอสำเร็จแล้วนะคะ น้องก็มา ชวนย่านกมาว่าเมย์กับเหน่งได้มา มากราบขอพรนะคะ องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชมาขอพรพ่อหลักเมืองไว้ วันนี้ก็เลยมากราบนะคะ มาเหมือนมากราบขอบพระคุณในความเมตตาที่ทำให้มีอาชีพการงานที่สำเร็จลุล่วงไปได้ในขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อแผ่นดินที่เราได้มาอยู่อาศัยได้มาประกอบอาชีพค่ะ แล้วย่านกก็มีความเลื่อมใสศรัทธานะคะ ต่อท่านพ่อหลักเมืองของเมืองพิษณุโลกมากๆ เพราะตัวเองก็ได้ประสบกับอภินิหารมาด้วยตัวเองนะคะ เป็นที่ ตื่น ตื่นตาตื่นใจย่านกมากๆเลยนะคะ ซึ่งอภินิหาร อันเนี้ยก็เคยได้เล่าให้น้องเมย์น้องเหน่งฟังนะคะ โอกาสต่อไปย่านกจะมาเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารของเมืองพิษณุโลกหลายๆอย่างที่ย่านกอยู่มาแล้วก็ได้ประสบ พบเจอด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ ท่านพ่อหลักเมืองรวมทั้งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ซึ่งปู่คมเองเมื่อไม่กี่วันนี้ก็เจอด้วยตัวเองเหมือนกันอภินิหารนะคะ ก็โอกาสหน้าจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้เราก็มาขอพรนะคะ ก็พรทุกพรอันเป็นมงคลทั้งหมดทั้งมวลเลยที่ย่านกปู่คมแล้วก็น้องเมย์น้องเหน่งได้มาขอนั้น ก็ขอพรอันประเสริฐพรอันเป็นมงคลทั้งหลายนะคะ ก็ส่งถึง เอฟ ซี ของย่านก ของน้องเมย์น้องเหน่งของปู่คมทั่วโลกด้วยนะคะ ให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญโดยทั่วถึงกันนะคะ การใดที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แก่ตัวแก่ครอบครัวของเรานะคะ กตัญญูกตเวทิตาต่อแผ่นดินที่เราได้มาอยู่อาศัย เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ย่านกไปเหยียบย่ำพื้นที่ตรงไหน ย่านกก็จะต้องกราบขอขมาแล้วก็กราบขอพรทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะเข้ามาอยู่แล้วก็ให้ความร่มรื่นร่มเย็นกับเราค่ะ เอฟ ซี นะคะ ย่านกก็เลยมาถ่ายทอดชีวิตในการเป็นอยู่ในการทำงานนะคะของกลุ่มงานของเราให้ได้รับฟังกันนะคะ เพราะว่า เราจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ช่างเราก็ต้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ เป็นตัวอย่างให้เราได้ดำเนินการ หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองให้เราได้มาขอพรนะคะ สิ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะคะ เอ่อบางท่านไม่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่แต่ย่านกเชื่อล้านเปอร์เซนต์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้มีจริงนะคะ เพราะว่าตัวเองได้ประสบนะคะ แต่ เอ่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ย่านกเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเจอแล้วก็ประสบมานะคะ ย่านกก็เลย สิ่งที่มาทำในวันนี้คิดว่าทำถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ ที่เรามาอาศัยอยู่ในบ้านในเมืองนะคะ เมืองสองแควแห่งนี้เราเกิดที่นี่นะคะ เราก็ให้ความเคารพศรัทธาผืนแผ่นดินเกิดของเรานะคะ ทุกหย่อมหญ้าในประเทศไทยนะคะ ก็คือผืนแผ่นดินไทยของเราเหยียบย่ำไปที่ไหนนะคะ เราก็ให้ความเคารพสักการะพื้นที่นะคะ องค์แม่พระธรณีนะคะ ภูมิเจ้าที่นะคะ ย่านกไม่เคยได้ละเลยเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเหยียบย่ำไปนะ ที่ดินแปลงใดก็จะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณีนะคะ เหมือนหลักเมืองของเมืองพิษณุโลกนี่ก็เช่นกันนะคะ แขกไปใครมาข้าราชการพ่อค้าประชาชนมาอาศัยอยู่ในเมืองพิษณุโลกเนี่ยต้องทำต้องปฏิบัตินะคะ เพื่อให้ชีวิตของเราได้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ เอฟ ซี ก็มีประชาชนเข้ามาทั้งวันเลยนะคะ มากราบนะคะ นมัสการนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสองแควแห่งนี้ค่ะ เอฟ ซี มีโอกาสต่อๆไปย่านกจะพาไปให้ครบทุกสถานที่เลยนะคะ ของเมืองพิษณุโลกค่ะ แล้วตู้ที่หยอด บุญอยู่อันนี้นะคะ เป็นตู้บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ย่านกก็มีความเคารพศรัทธานะคะ อดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านพิพัฒน์เอกพาพันธ์นะคะ ท่าน ได้ให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมการศึกษาท่านดูแลนะคะ เด็กที่อยู่ในมูลนิธิของท่านนะคะ ร้อยกว่าคนเลยทีเดียวนะคะ ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนแล้วก็มอบเงินทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะคะ ได้ศึกษาเล่าเรียนนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่แม่ฮ่องสอนนะคะ จนมาถึงจังหวัดพิษณุโลกไปถึงอุตรดิตถ์สุโขทัยนะคะ ท่านดูแลร้อยกว่าชีวิตนะคะ จนออกไปทำหน้าที่การงานรับราชการประกอบอาชีพกันสำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็ ตู้นี้นะคะใครเห็นใครก็จะ
เราก็ช่วยกันนะคะหยอดตู้สนับสนุนนะคะเพื่อให้
มาหยอดตู้บุญนี้ด้วยกันเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือลูกหลานของเรา
ลูกหลานของเรานะคะได้เติบโตไปสู่อนาคตที่ดีและมั่นคงนะคะ
ให้มีทุนการศึกษา
โมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ
นะคะให้เขามีอนาคตที่สดใสนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ เอ่อ ยากไร้นะคะ หรือว่าอยู่ไกลในถิ่นทุรกันดาร บิดามารดาอาจจะประกอบอาชีพนะคะ ที่ไม่ค่อย คืออาชีพทำไร่ทำนานะคะ รายได้ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ท่านก็ดูแลให้การสนับสนุนนะคะ อันนี้การศึกษาเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราดูแลไม่เป็นช่วยเหลือไม่เป็นให้เงินไปเด็กเขาก็ใช้กันหมด แต่ถ้าเราให้การศึกษาเขานะคะ การศึกษานั้นจะไปต่อชีวิตของเขาให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณและโมทนาบุญกับท่านพิพัฒน์เอกภาพันธ์นะคะ อดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกที่ท่านจัดตั้งมูลนิธิเอกภาพันธ์ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการศึกษาให้เด็กๆได้มีอนาคตที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ ยานกก็มาตรวจงานนะคะ ซึ่ง เอ่อ ได้ยกเสาเอกกันไปเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาที่ผ่านมาค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ขึ้น โครงหลังคามาแล้วนะคะ ก็พ่นเหล็กนะคะ เอ่อ เอฟ ซี ก็เห็นว่าเหล็กของย่านกเนี่ย ถ้าไม่หนาย่านกจะไม่สั่งมาเลยนะคะ ตีกลับเลยนะคะ แล้วย่านกก็จะใช้เหล็กตัว ซี ประกบกันนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรงค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ทำการพ่น แล้วย่านกก็จะต้องตั้งเหล็กให้สูงขึ้นมา ไม่กองไว้กับพื้นนะคะ ไม่ให้เปื้อนโคลนเปื้อนฝุ่นนะคะ พ่นแล้วก็จะต้องนะคะ ให้พ่นแล้วก็ให้เนียนให้สวยด้วยนะคะ ในการที่จะ กันนะคะ สิ่งสกปรกย่านกก็เลยต้องยกขึ้นให้สูง ให้ช่างเขาดูแลเรื่องความสะอาดของเหล็กให้ด้วยค่ะ แล้วก็อีกไม่กี่วันเราจะทำการยกเสาเอกอีกนะคะ เอฟ ซี เราก็เลยสั่งเหล็กเข้ามานะคะ เพื่อทำเสาเข็มจรวดค่ะ เอฟ ซี ก็คือ เราจะต้องเจาะเข็มทุกต้นนะคะ หลังนี้ก็ทั้งหมด สิบเก้า ต้นด้วยกันค่ะ เอฟ ซี แล้วก็หลังหน้านะคะ ซึ่ง เราจะส่งงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะคะ ก็ทำการปูกระเบื้องฟุตบาท แล้วก็กระเบื้องโรงรถรอบนะคะ เกือบจะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ เราก็เลยถ่ายภาพให้ดูนะคะ ก็เป็นการส่งงานให้ดูกันด้วยว่าเราทำงานกันไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ารอบบ้าน แม้กระทั่งรั้วบ้านย่านกก็ปูกระเบื้องหมด เสาบ้านก็ปูกระเบื้องหมดนะคะ เอฟ ซี ก็ส่งงานให้ชมกันนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักของย่านกทุกท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณากดติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุวันโนสุขังพลังนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ ให้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ มีความสุขกันทุกครอบครัวทั่วโลกนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง เราพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
มังกรมาแล้ว มังกร